สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เจนอยู่กับ Isuzu D-Max Cab สูงนะคะ เป็นแคป หนึ่งจุดเก้า L ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daylight ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอก กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ล้อนะคะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยค่ะ กระจกนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยค่ะ มีบันไดข้าง Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เปิดแคปได้ด้วยนะคะ ภายในกว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถนั่งได้สบาย มีพื้นที่เหลือเฟือเลยค่ะ ค่ะมาที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นพวงมาลัย power ค่ะ ส่วนเข็มไมล์นะคะ เป็นเข็มไมล์แบบดิจิตอลนะคะ เครื่องเล่นนะคะ รองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ออกรถกับเต็นท์รถบอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะ เต็นท์รถบอยออโต้กรุ๊ปของเรารับประกันเครื่องเกียร์แล้วก็ตัวถังเดิมด้วยนะคะ แถมยังมีเงินขวัญถุงให้อีก หนึ่งหมื่น บาทไปเลยค่ะ ค่ะ และยังมีดูแลฉุกเฉินหลังการขายอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาลองขับรถได้ที่เต็นท์รถบอยออโต้กรุ๊ปของเราได้นะคะ อยู่กรุงเทพเขตมีนบุรีนะคะ ถนนสุวินทวงศ์อยู่ที่สุวินทวงศ์ซอยสี่ค่ะ เจนฝากติดตามรถที่เต็นท์เราด้วยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บอยออโต้กรุ๊ป นะคะ หรือจะติดตามทาง ไลน์ แอดหรือเพจ Facebook ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เจนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
ออกรถกันเลย